สวัสดีครับ มา
เงียบหายไปหลายวัน
เงียบหายไปหลายวันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยากภารกิจเนาะ บ่คันได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว นำมาพ้อบ่าวกร พาลุย channel ก็ครับมื้อนี้ครับ
เราก็แก้มาช่วยกันพี่น้อง
ตามเคยนะครับเนาะ ก่อนสิลุยมาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ คอมเมนต์มากำลังใจกัน หนาวแฮงหลายทางเกาหลีตอนนี้ โอ้ย มื้อนี้มาพร้อมยำนี่เลยครับนี่
หอย
หอยคางหน่วยใหญ่ๆ ครับ โอ้โห
มา
มึงสุดๆ เลย
บ่หลาย น้ำมัน
โอ้ บ่หลายเนาะ ใส่สตอ ใส่สีสัน โอ้ สุดยอดครับ
ทำบึ้งเลยนะ
มา ลองชิมมึงดู
ตัวใหญ่พี่น้อง
เป็นแบบใด ชิมก่อนนะ
<laughs>
มาทานเนาะ
แบบกรอบเนาะ โอ้ คือเจ็ดเดียวเลยล่ะเนาะ
ลุยไปพร้อมกันเลยครับเนาะ
มาเลยครับพี่น้องเลย บอกว่าบอกว่าอะไรเด้ บอกว่านำอย่างเดียวดิ
บ่หลายเฮา แกะฮะ แต่ลูกโดด โอ้ มึง
มาทานเนาะ
ยำหอยคางหน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่กับสตอ โอ้ จัดจานในอย่างนี้เลย
ยอด หาซื้อหอยแครงตัวใหญ่อย่างนี้บ่มีพี่น้องเอ้ย ได้หอยคางมา
พอด
กินกับสตอพี่ยอดเลยพี่น้อง เข้ากันครับ
มึงดู น้องเอ้ย ว่าแบบตัวใหญ่หน่อยสุดๆ เนาะ
แซ่บของมันอยู่
ตัวใหญ่ก็บ่หยาบเลยเนาะ
บ่ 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 เกลียดดี
กึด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 เนาะ แซ่บๆ เลย
เอาลวกบ่สุกหลายนะ
เนาะ
เอาลวกสุกหลายมันเหนียวจ้ะ
ฝีมือกุ๊กบ่ต้องถามถึง
แก่ข้าว
แก่ข้าวนะ
เลยพี่น้องเอ้ย ว้า มาทาน
โอ้โห บ่อยากสิพัก
สุดยอด สุดยอด แซ่บดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่หน่วยไงพี่น้องเอ้ย
ครับ อืม คักคักคักพี่น้อง
อุ้มมาทัน น้อง แต่ก็มาเลยครับเด้อทางไกลทางไกล แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ สุดยอดเนาะ
นี่แหละพี่น้องหลังเลิกงาน
เนาะ
แซ่บครับ เนาะ โอ้ย เฮ้ย เบิกตัวนี้
โอ
โอ้โหพี่น้อง
้
นี่ครับ เข้าปากไว้
มาทันเลยเนาะ
ไหวหมดละ ตัวนี้ขึ้นใหญ่ใช่ ขึ้นใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้ยังคักเด่น
โอ้ น้องเอ้ยโอ้
นี่เราบอกยังไง เอา ตอนน้องเนาะ ยังไงไว้พอกัน
พอๆกันคลิปหน้าครับเนาะ
คลิปหน้าครับผมเนาะ
นั่งนานไปเลยเย็นพี่น้องเลย
เย็นเอาไหล
หนาวหนาวไง
กินบ่อยพี่น้องในเบิ้ง ไปแล้วครับสวัสดีครับน้องครับเนาะสุดท้ายท้ายคลิปครับสวัสดีครับ
บอกครับก็บอกก่อนขอลาครับผมสวัสดีครับ